สิบกว่าหัวนะครับ สิบกว่าหัวได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพวงเพชรนะครับประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น ผลงานของน้ำหมักขี้หมูนะครับที่ผมแซ่ทอนพันนะครับผมใส่วงเดือนตัดทั้งเบิดเลยนะครับ วง ดกๆแบบนี้เลยนะครับพวงเพชร นี่ครับ ประมาณนี้นะครับความใหญ่ ประมาณขวดโสมนะครับใหญ่กว่าไฟแช็กนะครับ คือแบบถ้าเป็นติ้งแบบนี้ก็จะ ก็จะใหญ่นะครับจะใหญ่ แต่แบบนี้บ่แน่ใจนะครับ ว่าจะใหญ่หรือบ่ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับแต่ว่าถ้าเป็นติ่งแบบนี้ใหญ่นะครับ หัว นะครับ เพราะว่าบางดินนะครับ หากหลายกระจิ้งนะครับ แต่ว่าบ่สามารถที่จะขยายเป็นหัวได้นะครับนี่ครับความดกความหลาย พวงเพชรนะครับ อายุสามเดือนกับอีกหกวันนะครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมอยู่กับผมนะครับ M-u-i Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมพาพี่น้องนะครับ มาเข้าแปลงมันสำปะหลังนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับวันนี้อยู่กับมันสำปะหลังแปลงที่เนื้อที่สองไร่สองงานนะครับ ปลูกอยู่นะครับสามสายพันธุ์นะครับนั่นก็คือเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับระยองเจ็ดสิบสองนะครับแล้วก็พวงเพชรนะครับในวันนี้นะครับ ผมจะพามาเช็คนะครับ เช็คความดกนะครับ เช็คความดกความใหญ่นะครับของ มันสำปะหลังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้พามาเช็คสายพันธุ์พวงเพชรก่อนนะครับ เพราะว่าพวงเพชรค่อนข้างที่จะ งามไว้นะครับ กว่าพันธุ์อื่นๆนะครับ ก็คือสามเดือน สามเดือนล็อกนี่นะครับ ถ่วมหัวนะครับถ่วมหัวนะครับมีอยู่สี่หาล่องนะครับพวงเพชรนะครับ ส่วนล็อกนี่ก็เกือบเกือบแล้วนะครับ เกือบเกือบจะถ่วมหัวแล้วนะครับ สามเดือนนะครับกับอีก หกมือนะครับหรือว่าเก้าสิบหกมือนะครับ เดี๋ยวมาเช็คเบิ่งความดกนะครับ เพราะว่าสามเดือน หากนะครับหากมั่นนะครับ จะสามารถขยายเป็นหัวได้ได้เต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าเราสามารถเช็คความดกได้เลยนะครับ เพราะว่าหลังจากที่หนึ่งสองเดือนนะครับ ก็เริ่มขยายหากเป็นหัวนะครับสามเดือนก็มาเช็คเบิ่งครับว่ามันสำปะหลังของเรานะครับ ที่มีหัวหลายหัวหน่อยนะครับต้องเช็คเบิ่งตอนสามเดือนนะครับที่ได้แก้ไขท่านนะครับ ผม สำหรับมันสำปะหลังแปลงนี้นะครับพวงเพชรนะครับ ล็อกนี้นะครับเป็น เป็นล็อกที่เพิ่นเคยเอาสวมนะครับสวมมาเทนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ไหลไหลหาดแปลงลงมาพี่นะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ มันนะครับสำปะหลังนะครับ ช่วงนี้นะครับงามงามกว่า กว่าโซนอื่นนะครับ ในแปลงนะครับ ผมก็เลยมาเช็คเบิ่งหัวนะครับ ว่า มันถี่งามๆนะครับสามเดือนท่วมหัวนะครับสิมีหัวบัวนะครับ หัวใหญ่ซ้ำใดนะครับ แต่ว่าผมก็ได้ขุดไว้ หลายเหงาพอสมควรนะครับ เพราะว่าจะบ่เป็นการเสียเวลานะครับ นี่ครับความงามนะครับ ใบกะยังบ่ท่านได้ หล่วงล้นนะครับก็ สามเดือนนะครับสามเดือนกับอีกหกวันนะครับพวงเพชรนะครับนี่ ส่วนข้างล่างก็คุ้มหญ้าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับปลูกง่ายใหญ่ไว้นะครับแล้วก็ให้ ผลผลิตสูงนะครับลงหัวไว้นะครับสำหรับมันพวงเพชรนะครับเปอร์เซ็นต์แปลงกลางๆนะครับหน้าฝนจะต่ำแน่จักหน่อยนะครับ นี่ครับ ถือว่า งาม พอสมควรนะครับกับมันพวงเพชรนะครับเป็นมันใบ ใหญ่ใบหนานะครับคุ้มดินดีนะครับเดี๋ยวพาเบิ้งหัวครับผมว่า พวงเพชรนะครับขึ้นชื่อว่าหัวดกนะครับหัวดกหัวหลายนะครับ ผมเอามาปลูกในแปลงของผมนะครับจะเป็นยังไงนะครับผม นี่ผมขุดไว้แล้ว เจ็ดเงานะครับเจ็ดเงานะครับ ลักษณะดินของเพิ่นเลย นี่ครับ ยอดแหล่ๆแบบนี้นะครับ ก้านก็จะเริ่มเขียวแล้วนะครับทาแก่มากนะครับนี่ครับ ก้านเขียวนะครับลำต้นถือว่าสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์นะครับประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับ นี่ครับ หัว สามเดือนกับอีกหกมือนะครับ เทียบกับไฟแช็กนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ พวงเพชรนะครับให้ปุ๋ยทางดินรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ให้ปุ๋ยทางใบสองรอบนะครับน้ำหมักขี้หมูนะครับ การเตรียมท่อนพันธุ์ผมกะ ตัด นะครับ ยี่สิบเซนนะครับประมาณยี่สิบเซนนะครับ ท่อนพันธุ์นะครับตัดเอาเป็นเลื่อยวงเดือนตัดแล้วก็แช่น้ำหมักขี้หมูนะครับ เอ็มร้อยนะครับผงชูรสนะครับผม แช่ประมาณสิบถึงสามสิบนาทีนะครับแล้วก็เอาท่อนพันธุ์นะครับใส่กระสอบนะครับ มัดปากนะครับ เก็บไว้ใน ในห่มนะครับเก็บไว้ในที่ร่มนะครับบ่มไว้สามถึงสี่คืนนะครับสองสามคืนก็ได้นะครับผม เพื่อให้ตาเพิ่นปีปีจักหน่อยนะครับแล้วเราจะเอามาเสียบลงแปลงนะครับผม นี่ครับความดกก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับพวงเพชรนะครับ สามเดือนก็อีกหกหมื่นนะครับความใหญ่กะ ใหญ่กว่า ไฟแช็กนะครับใหญ่กว่าไฟแช็กเล็กหน่อยนะครับ น่าจะซ้ำๆขวดโสมนะครับขวดโสมสิบบาทนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเป็นความดก โดยรอบนะครับ คร่าวๆกับประมาณสิบกว่านะครับสิบกว่าหัวนะครับ สิบกว่าหัวได้นะครับ นี่ครับประมาณนี้นะครับพวงเพชรนะครับ เดี๋ยวเบิ่งเอาที่สองนะครับ นี่ครับอันนี้ให้เบิ่งอยู่ริมริมแปลงก่อนนะครับ เพราะว่ามันนี่มาสานี่จักหน่อยนะครับ นี่ครับความดก ความใหญ่ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟแช็กนะครับ นี่ครับถือว่าใส่ได้นะครับ บางเทื่อเดือนสองเดือนเข้ามาเบิงมาเบิงหากนะครับหากหลายก็จริงนะครับ แต่ว่าบางต้นบางเงานะครับบางดินนะครับ บ่สามารถที่จะขยายหากเป็นหัวได้นะครับเราก็ต้องมาเช็คเบิงอีกรอบนึงนะครับตอนสามเดือนนะครับอย่างเช่นแบบนี้นะครับ แบบนี้นี่คือจากที่ผมเคย พอมานะครับเคยเจอมานะครับหลายๆหลายๆเหงานะครับ บ่สามารถใหญ่เป็นหัวได้นะครับแบบนี้นะครับนี่ครับจะเป็นแบบนี้ จนเฮาขุดเลยนะครับนี่ แต่ว่าพวกนี้จะขยายนะครับ เวลาที่ใบเพิ่น ร่วงนะครับใบแก่เริ่มแห้งนะครับเพิ่นก็จะเริ่มขยายหัวนะครับ นี่คือสามารถเช็คได้เลยนะครับสามเดือนนะครับ เงาที่สองนะครับ หนึ่ง สองนะครับแล้วเป็นเงาที่สามนะครับ เงาที่สามนะครับถือว่าบ่ผิดหวังนะครับความดกนะครับพวงเพชรนะครับ นี่ครับ จะอยู่ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็น ผลงานของน้ำหมักขี้หมูนะครับที่ผมแซ่ทอนพันนะครับผมใส่วงเดือนตัดทั้งเบิดเลยนะครับ วงเดือนตัดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม สำหรับแปลงของผมนะครับทุกแปลงนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดอยากจะเบิ่งอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ผมใส่ตัดใส่เตรียมท่อนพันธุ์นะครับก็ คอมเมนต์ใต้คลิปมาได้นะครับเดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งนะครับแล้วก็จะแนะนำอุปกรณ์พร้อมเลยนะครับผม นี่ครับสังเกตเบิ่ง หากจะหลายเลยนะครับแต่ว่านี่บ่ คือแบบนี้ก็ จะบ่สามารถขยายได้แล้วนะครับนี่จะเป็นหากแข็งแบบนี้ไปเลยนะครับนี่ แต่ว่าหัวก็มีนะครับข้างล่างก็มีหัวนะครับปกตินะครับ นี่ครับคือหัวเพิ่นหลายแล้วเพิ่นก็บ่ขยายได้นะครับนี่ นี่เงาที่สามนะครับ เงาที่สี่นะครับ นี่ครับผมพวงเพชร ปลูกง่ายใหญ่ไว้นะครับหัวใหญ่นะครับ หัวใหญ่แต่ว่าจะปางดิน หัวเพิ่นก็จะสั่นนะครับ สั่นแล้วก็บ่ยาวเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าน้ำหนักนี่ดีแน่นอนนะครับพวงเพชรนะครับ นี่ครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจพันธุ์มันพวงเพชรนะครับ ปลายปีนะครับประมาณตุลาพฤศจิกานะครับน่าจะพอแบ่งนะครับ แบ่งแบบเป็นลังนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับปลายปีนะครับปลายปีหรือว่าต้นปีหน้านะครับมีแน่นอนนะครับ สำหรับพันธุ์พวงเพชรนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งเงาที่ห้านะครับ เงาที่ห้า นี่ครับ ประมาณนี้นะครับความใหญ่ ประมาณขวดโสมนะครับใหญ่กว่าไฟแช็กนะครับ คือแบบถ้าเป็นติ่งแบบนี้ก็จะ ก็จะใหญ่นะครับจะใหญ่ แต่แบบนี้บ่แน่ใจนะครับว่าจะใหญ่หรือบ่ใหญ่นะครับนี่ นี่ครับแต่ว่าถ้าเป็นติ่งแบบนี้ใหญ่นะครับหัว นะครับ เพราะว่าบางดินนะครับ หากหลายกระจิ้งนะครับแต่ว่าบ่สามารถที่จะขยายเป็นหัวได้นะครับนี่ครับความดกความหลาย พวงเพชรนะครับอายุสามเดือนกับอีกหกวันนะครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งฟังนี่น้ำนะครับฟังนี่จะรับเต็มๆเลยนะครับคือรับน้ำปุ๋ยนะครับปุ๋ยที่เป็นเทลงมาจาก ข้างเทิงนะครับจะไหลผ้าแปลงลงมานะครับ ไหลลงสู่ งานหน้าข้างล่างเลยนะครับ เพราะว่าเจ้าของดินเพิ่นคัดเอาน้ำนะครับไหลลงไปงานหน้านะครับ เดี๋ยวเบิ่งล็อกนี้นะครับ เดี๋ยวเบิ่งล็อกนี้นะครับนี่ครับ ความดก ความดกต้นก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับ นี่ครับ สังเกตง่ายๆนะครับถ้าดินของเฮานะครับมีปริมาณ ธาตุอาหารนะครับไนโตรเจนหลายนะครับต้นก็จะงามนะครับ แล้วก็จะมีหากฝอยเป็นติ่งเป็นฝอยแบบนี้นะครับออกมาหลายนะครับ นั่นก็คือดินของเฮานะครับมีปริมาณไนโตรเจนที่หลายนะครับ ก็จะ ทา ทาธาตุอาหารตัวอื่นบ่มีนะครับก็จะเฮ็ดให้มันขึ้นต้นนะครับหรือว่าเฮาปลูกที่จนเกินไปนะครับเดี๋ยวผมให้เบิ่งระยะการปลูกนะครับ ผมปลูกค่อนข้างที่จะห่างเลยนะครับ แปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับแปดสิบถึงหนึ่งเมตรนะครับ นะครับนี่เบิ่งความห่างนะครับเพราะว่าเพิ่นเคยเทเทขี่นะครับว่าง่ายเคยก็คือเอา เอาสวมที่ไปดูดสวมมาแล้วนะครับมาปล่อยลงนะครับแปลงนี้นะครับ แต่ว่าหลังจากที่ผมได้ปลูกมันแล้วผมก็เขียนป้ายติดไว้นะครับว่าพ่อนะครับบ่ให้เทนะครับ นี่นะครับแล้วผมก็เตรียมพร้อมนะครับเตรียมพร้อมรับมือก็คือปลูก ขยับระยะปลูกออกอีกนะครับเพื่อที่จะให้บ่ให้ต้นเพิ่นเบียดกันจนเกินไปนะครับ เบิ่ง ความดกนะครับ ความดกถือว่าใส่ได้อยู่นะครับถือว่าใส่ได้อยู่ถ้าแบบนี้กะ บ่บ่เท่าใดนะครับแต่ว่ากะ บ่ขึ้นต้นปานใดนะครับบ่ขึ้นต้นปานใดเดี๋ยวสังเกตข้อตาก็ได้นะครับ นี่ครับ ข้อตาก็ประมาณนิ้วหนึงนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะอยู่นะครับ นี่ครับเงาที่สองนะครับฝั่งนี้นะครับความดกความหลายถือว่าได้นะครับ ถือว่าได้ความใหญ่ก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับฝั่งนี้นะครับ ต้นงามๆนะครับหัวหลายๆนะครับแต่ว่ากระทบนะครับกระทบคือหากฝอยแบบนี้หลายๆเลยนะครับก็คือเกือบจะขึ้นต้นนะครับ เกือบจะขึ้นต้นเพราะว่าปริมาณ ธาตุไนโตรเจนในดินนะครับหลายเกินไปนะครับเพราะว่าเพิ่นเคยเทขี่มาก่อนนะครับผมบอกตรงๆเลยนะครับ นี่ครับกับมันสำปะหลังนะครับพันธุ์พวงเพชรนะครับอายุสามเดือนกับอีก หกมื้อนะครับมาเช็คความดกความหลายนะครับแล้วก็ความใหญ่นะครับก็ถือว่าผ่านนะครับถือว่าผ่านนะครับเมื่อเทียบกับ การเจริญเติบโตของต้นนะครับต้นกะท่วมหัวนะครับต้นท่วมหัวผมเรียบร้อยนะครับ ความงามของต้นโครงสร้างต้นได้นะครับความดกความหลายนะครับเหลือแต่การที่เฮาจะ เอาปุ๋ยนะครับมาบำรุงนะครับให้หัวนะครับที่เพิ่นดกๆหลายๆนะครับให้เพิ่น ขยายใหญ่ขึ้นนะครับก่อนที่เฮาจะเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับผมอันนี้ก็คือขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่สามเดือนนะครับมาเช็คเบิ่ง นะครับถือว่าผ่านนะครับความดก ความใหญ่ความเยอะนะครับสำหรับสายพันธุ์พวงเพชรนะครับผม ครับผมสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจนะครับพันธุ์มันเกี่ยว เกี่ยวกับพันธุ์มันนะครับบ่ว่าจะเป็นพวงเพชรเกษตรศาสตร์หนึ่งนะครับหรือว่าจะเป็นพันธุ์อื่นๆเกษตรศาสตร์แปดสิบและย่องสิบห้านะครับที่ยังบ่ทันได้กดติดตามนะครับกะรบกวนนะครับกดติดตามนะครับและก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับเวลาที่ผมมีความพร้อมนะครับเกี่ยวกับท่อนพันธุ์นะครับผมก็จะอัพคลิปลงเรื่อยๆนะครับถ้าพี่น้องบ่กดกระดิ่งเวลาผมอัพคลิปก็จะบ่แจ้งเตือนนะครับก็จะบ่รู้นะครับเดี๋ยวก็ พลาดนะครับพลาดแล้วก็บ่ทันนะครับเพราะว่าท่อนพันธุ์อยู่ที่ผมกะมีบ่ค่อยหลายนะครับ นี่นะครับ ครับผมสุดท้ายนี้นะครับหากพี่น้องเกษตรกรท่านใดนะครับมีข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมหรือว่าอยากจะโทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก หนึ่ง เก้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ M-u-i Channel นะครับขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ